ตอนที่10กำเนิดกรรณะสุริยบุตร แคว้นหนึ่งและพระราชาพระองค์หนึ่งนั่นก็คือท้าวสุระ ซึ่งเป็นพระราชาที่สืบเชื้อสาย ในราชวงศ์วิษณี ซึ่งถ้าหากจำได้ในตอนแรกที่ผมไล่เรียงลำดับผู้คนในราชวงศ์กุรุมาจนถึงรุ่นของท้าวสานตนุและท้าวพิสมัครก็คงยังจำกันได้ว่าต้นราชวงศ์กุรุจะเริ่มต้นที่พระราชายาติหรือท้าวยายาตเป็น พระราชาในตำนานที่จะกล่าวถึงพระราชายาตมีพระชายาสองพระองค์ คือพระนางสัมมิสถาซึ่งต่อมาได้ให้กำเนิดลูกหลาน เริ่มจากท้าวปุระและต่อมากลายเป็นต้นราชวงศ์กุรุหรือจะเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของพวกเการพ ปานทบในชั้นหลังก็ได้ส่วนพระชายาอีกองค์คือพระนางเทวยานี ซึ่งให้กำเนิดท้ายทุซึ่งต่อมาทำให้เรียกราชวงศ์ทางสายนี้ว่าพวกยาทบ คล้ายกับพวกกุรุที่กลายเป็นเการพหรือปานทุที่กลายเป็นปานทบนั่นเอง พระราชาทุซึ่งเป็นพระโอรสของพระราชายาตมีพระโอรสซึ่งต่อมา ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาชื่อวิษณีอันนี้เป็นเหตุให้เรียกราชวงศ์นี้ว่า ราชวงศ์วิษณีเป็นอีกชื่อหนึ่ง และเมื่อไล่ลำดับลงมาตามลำดับก็จะถึง ท้าวสุระที่จะลำดับเรื่องนี้แทรกต่อไป ก่อนจะไปโยงกับเรื่องหลักที่เล่าค้างไว้ต่อไป พระราชาสุระมีพระโอรสคือเจ้าชายวาสุเทพและมีพระธิดาคือ เจ้าหญิงปริพระองค์มีลูกพี่ลูกน้องเป็นพระราชาแคว้นกุนติโพธซึ่งไม่มีลูก ท้าวศิรรักษ์ใคร่ชอบพอกับลูกพี่ลูกน้องคนนี้มาก และรู้สึกเสียใจกับการไม่มีลูกสืบทอดราชตระกูล ก็เลยช่วยเหลือด้วยการยก ลูกสาวคือเจ้าหญิงปริษฐาให้เป็นลูกบุญธรรม เจ้าหญิงปริษฐาซึ่งมี พระสิริโฉมมากและยังมีนิสัยใจคอดีอีกต่างหากทำให้พระราชาแห่งแคว้น กุนติโพธพอใจเป็นอันมาก พระราชาแห่งแคว้นกุนติโพธยังถือว่าพระธิดา เลี้ยงองค์นี้เป็นของขวัญที่มีค่าและเป็นแก้วตาแก้วใจของพระองค์ ในภายหลังก็เลยเปลี่ยนชื่อเจ้าหญิงปริษฐา เป็นเจ้าหญิงกุนตีอันเป็นชื่อนามของแคว้นที่พระองค์ปกครองไปด้วยเลย ในระหว่างที่เจ้าหญิงกุลที่เติบโตขึ้นในราชสำนักแคว้นกุนติโพธ นั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งฤาษีทุรวาสได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนตามนิสัยชอบท่องเที่ยวของฤาษีสำหรับฤาษีทุรวาสตนนี้ได้ชื่อว่าเป็นคนบำเพ็ญตบะเคร่งครัด และมีฤทธิ์มากและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเป็นคนมีโทสะเป็นเจ้าเรือนโกรธได้ง่าย และยังโมโหจัดอีกต่างหากฤาษีทุรวาสเดินทางมาเยือนแคว้นกุนติโพธและตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกว่า จะใช้เวลาอยู่ในแคว้นนี้กับพระราชา แห่งแคว้นกุนติโพธสัก2-3 วันในการนี้พระบิดาได้มอบหมายให้เจ้าหญิง กุลที่เป็นคนดูแลจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ฤาษีทุรวาสต้องการแม้จะเป็น ภารกิจที่ยากลำบากพอสมควรแต่เจ้าหญิงกุนตีก็ทำทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อย และเป็นที่พออกพอใจของฤาษีทุรวาสเป็นอันมากจริงๆแล้วการดูแล ของเจ้าหญิงกุนตีกลับกลายเป็นว่าถูกใจฤาษีทุรวาสเป็นอันมาก และฤาษีทุรวาสก็อยากจะตอบแทนอะไรเป็นพิเศษเลยเรียกมาพบแล้วบอกว่าตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกว่า จะใช้เวลาอยู่ในแคว้นนี้กับพระราชา แห่งแคว้นกุนตีโพธิสัก2-3 วันในการนี้พระบิดาได้มอบหมายให้เจ้าหญิง กุนตีเป็นคนดูแลจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ฤาษีทุรวาสต้องการแม้จะเป็น ภารกิจที่ยากลำบากพอสมควรแต่เจ้าหญิงกุนตีก็ทำทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อย และเป็นที่พอใจของฤาษีทุรวาสเป็นอันมาก จริงๆแล้วการดูแล ของเจ้าหญิงกุนตีกลับกลายเป็นว่าถูกใจฤาษีทุรวาสเป็นอันมาก และฤาษีทุรวาสก็อยากจะตอบแทนอะไรเป็นพิเศษเลยเรียกมาพบแล้วบอกว่า
จะสอนวิธีใช้เวทมนต์ให้สักอย่างหนึ่งเวทมนต์ที่ว่านั้นทำให้สามารถเรียก เทพองค์ใดที่ต้องการให้มาหานางได้
เจ้าหญิงกุนตีสนใจกับสิ่งที่ฤาษีทุรวาสจะสอนให้ก็เลยเรียนมนต์วิเศษดังกล่าว เมื่อฤาษีทุรวาสจัดการเรื่องเสร็จสรรพก็เดินทางออกไปจากแคว้นกุนตีโพธ แต่เด็กก็ยังเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายเจ้าหญิงกุนตี ซึ่งยังเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่กำลังจะแตกเนื้อสาวเพราะฉะนั้นเจ้าหญิงก็เลยไม่เข้าใจความหมายที่ฤาษีทุรวาสบอกว่าวิชาเรียกเทพมาปรากฏต่อหน้านั้นเทพที่เรียกมาเมื่อนางท่องเวทมนต์ที่เรียนจากฤาษีทุรวาสจะมาทำอะไรต่อไปแต่สำหรับเจ้าหญิงกุนตีองค์น้อยการได้ของวิเศษที่ว่าก็เหมือนได้ของเล่นใหม่สิ่งที่ตามมาก็คืออยากจะทดลองของเล่นใหม่ว่า มันจะน่าสนุกตรงไหนบ้าง ด้วยเหตุนี้ในตอนรุ่งสางของเช้าวันหนึ่ง หลังจากฤาษีทุรวาส เดินทางกลับไปแล้วเจ้าหญิงกุนตีมองออกไปทางหน้าต่าง ทางด้านทิศตะวันออกของที่ประทับแล้ว เห็นพระอาทิตย์ กำลังโผล่ขึ้นมาเหนือขอบฟ้า ท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันออกบัดนี้เคลือบไปด้วยแสงสีทองแห่งรัศมีของ พระอาทิตย์ในยามเช้าสวยสดงดงามอย่างยิ่ง ส่วนน้ำในแม่น้ำที่ไหลเอื่อย เลาะไปตามผนังกำแพงของพระราชวังก็ดูนิ่งสงบร่มเย็นอย่างบอกไม่ถูก สำหรับเจ้าหญิงกุนตีแล้วนี่เป็นภาพที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ ท่ามกลาง บรรยากาศที่รังสีของแสงอาทิตย์ยทอรัศมีออกมาอย่างนุ่มนวลในขณะที่ ความเย็นฉ่ำในยามอรุณรุ่งก็กระจายไปทั่ว ส่วนแม่น้ำยามนี้ก็สวยงามด้วย แสงกระทบเป็นสีแดงและสีทองของพระอาทิตย์ที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำ ภาพ ที่ปรากฏทำให้เจ้าหญิงกุนตีในวัยเยาว์เกิดความรู้สึกบอกไม่ถูกดูเหมือนว่า เจ้าหญิงจะลืมตัวไปชั่วขณะกับความลงตัวของธรรมชาติในยามเช้าวันนี้ยิ่ง พระอาทิตย์ในวันนี้ดูแล้วงดงามอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้าหญิงกุนตีอดนึกขึ้นมาไม่ได้ว่าจะดีสักเพียงไหนถ้าหากตนจะท่องมนต์เรียกพระอาทิตย์ ให้มาปรากฏตัวอยู่ข้างๆตัวนางในยามนี้และวูบหนึ่งในความคิดเจ้าหญิงก็นึกถึงเวทมนต์ที่ฤาษีทุรวาสเคยสอนให้ก่อนจะจากไปเจ้าหญิงคิดว่าถ้าหากนางท่องมนต์ดังกล่าวออกมาพระอาทิตย์ คงจะมาปรากฏตัวต่อหน้านางเป็นแน่เจ้าหญิงคิดแต่เพียงว่านั่นคงเป็นความหมายที่ฤาษีทุรวาสเคยบอกเอาไว้ว่าเมื่อไรที่ไรเวท ที่สอนแล้วเทพองค์ไหนที่นึกถึงก็จะมาปรากฏตัวเจ้าหญิงกุนตี ซึ่งโง่เขลาไม่ทันนึกอะไรที่ลึกซึ้งมากไปกว่านี้ก็หลับตาพนมมือข้างทำเป็นรูปดอกบัวตูม และชี้ไปยังพระอาทิตย์ก่อนจะสาธยายมนต์ดังกล่าวออกมา เมื่อเจ้าหญิงกุนตีลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์พันลึกก็บังเกิดขึ้นตรงบริเวณสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆนั้น เพราะปรากฏว่ามีลามแสงของพระอาทิตย์พุ่งมาด้วยความเร็วจัดด้วยแสงอันเจิดจ้าเจ้าหญิงกุนตีมองไม่เห็น กว่าจะรู้ตัวอีกครั้งหนึ่งพระอาทิตย์ก็มายืนอยู่ข้างกายของนางเรียบร้อยแล้ว พระอาทิตย์ประทับยืนแล้วมองที่เจ้าหญิงด้วยรอยยิ้มที่ระคนไปด้วยความรู้สึกขบขันเล็กน้อยแต่เจ้าหญิงกุลที่ยามนี้กลับรู้สึกพอใจกับความสำเร็จในการได้มุมนอตราเรียกเทพของตนเจ้าหญิงยิ้มอย่างอ่อนหวานและเป็นยิ้มที่บอกให้รู้ว่ามีความสุขมากเพียงไหนถึงขนาดปรบมือด้วยความตื่นเต้นก่อนระเบิดคำพูดออกมาว่าโอ้สุริยเทพท่านฤาษีทุรวาสบอกว่าข้าสามารถเรียกเทพองค์ใด ให้มาปรากฏตัวได้บัดนี้ข้าทำได้บัดนี้ข้าทำได้แล้วสุริยเทพข้ายืนมองท่าน โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกมันเป็นภาพที่สวยสดงดงามและท่านก็งามมาก จนข้าอยากให้ท่านมาปรากฏกายใกล้ๆกับข้าด้วยเหตุนี้ข้าจึงสวดมนต์ที่ฤาษีทุรวาสสอนข้าไว้และบัดนี้ท่านได้มาปรากฏตัวแล้ว มันช่างวิเศษจริงๆพระอาทิตย์หรือสุริยเทพได้ฟังคำของเจ้าหญิงกุนตีแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ก่อนจะตรัสว่า
เจ้าหญิงบัดนี้ข้าก็มาหาท่านแล้ว ท่านอยากให้ข้าทำอะไรล่ะ
เจ้าหญิงกุนตีฟังแล้วก็งงก่อนจะตอบกลับไปว่า
ทำอะไรหรือไม่มีอะไรข้าเพียงแค่นึกถึงท่านและจินตนาการแต่เพียงว่าจะดีแค่ไหนถ้าหากท่านมาปรากฏตัวต่อหน้าข้าเรื่องก็มีเท่านั้นแหละข้าไม่ได้ต้องการให้ท่าน มาทำอะไร
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นแล้วสุริยเทพบอกว่า
เรื่องไม่ใช่แค่นั้นเจ้าหญิงดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เข้าใจในคำพูดของฤาษีทุรวาสในตอนที่สอนเวทมนต์ ดังกล่าวให้โดยเฉพาะที่ฤาษีพูดว่าเทพองค์ใดที่ท่านอัญเชิญมาจะมาสมสู่ท่านจำได้ไหมคำพูดของฤาษีทุรวาสที่บอกท่านก่อนจะจากไป
เจ้าหญิงกุนตีตอบว่า
จำได้แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่เข้าใจความหมายของสุริยเทพแต่ประการใด
สุริยเทพต้องเฉลยว่า
เจ้าหญิงท่านไม่เข้าใจความหมายหรอกว่าเมื่อเทพมาปรากฏตัวต่อหน้าท่านแล้ว เทพก็จะประทานบุตรที่งดงามตามเทพที่ท่านเรียก ให้มาปรากฏตัว
มาถึงตรงนี้เจ้าหญิงกุนตีก็เกิดอาการงุนงงสงสัยกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเจ้าหญิงไม่รู้ว่า ตนต้องทำอะไร และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรตอบกลับไปแต่ก็อดถามด้วยความตื่นตระหนกไม่ได้ว่า
ข้าไม่ทราบมาก่อนข้าไม่รู้ความหมายคำสั่งของท่านฤาษีทุรวาสสุริยเทพข้าขอให้ท่านยกโทษให้อภัยกับความเป็นเด็กไม่รู้เดียงสาของข้าด้วยเถิดข้าขอให้ท่านรีบจากไปและช่วยให้ข้าพ้นจากความอับอายครั้งนี้ด้วย
แต่สุริยเทพกลับตอบว่า
ว่าแต่ข้าทำตามที่เจ้าขอร้องไม่ได้เมื่อข้ามาปรากฏตัวตามที่เจ้าร้องขอข้าก็ไม่สามารถกลับไปได้จนกว่าข้าจะได้สมสู่กับเจ้าเจ้าจะต้องเป็นของข้า เจ้าไม่สามารถหลีกหนีอำนาจแห่งเวทมนต์ที่เจ้าได้ใช้มันออกมาโดย ไม่คิดให้ถ้วนทีเสียก่อน
เจ้าหญิงกุนตีรู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ไม่ได้คิดอะไรของตนก่อนจะพูดว่า
ให้ข้าเป็นของท่านแต่ข้ายังไม่ได้แต่งงานเลยแล้วโลกทั้งโลกจะพูดเช่นไรพระบิดาของข้าจะว่าอย่างไรถ้าหากข้าทำอะไรลงไปคงทำให้ท่านต้องเสียใจมากถ้าหากมารู้ในภายหลังว่าพระธิดาของพระองค์ไม่ได้เป็นหญิงสาวบริสุทธิ์อีกต่อไปสุริยเทพท่านจากไปเลยไม่ได้หรือ
เมื่อได้ฟังคำของเจ้าหญิงกุนตีก็ยิ่งรู้สึก ถึงความน่ารักในการพยายามหาทางออกจากสถานการณ์ดังกล่าวของเจ้าหญิงกุนตีมากขึ้นไปอีกสุริยเทพรู้สึกรักใคร่ในตัวเจ้าหญิงกุนตีที่ยังไม่เป็นสาวเต็มตัวและด้วยความรักสุริยเทพก็ยิ้มให้อย่างอบอุ่น และทำให้เจ้าหญิงกุนตียอมรับด้วยคำพูดที่อ่อนหวานและยิ้มที่สร้างความมั่นใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปให้กับเจ้าหญิงกุนตีวางใจสุริยเทพบอกกับเจ้าหญิงกุนตีว่า
เจ้าหญิงน้อยเจ้าไม่ต้องหวาดกลัวเพราะหลังจากที่ข้ามีอะไรกับเจ้าและให้กำเนิดบุตรแล้ว เจ้าก็จะกลับเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์อีกครั้งเหมือนกับที่เจ้าเป็นในตอนนี้จะไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้ากับข้า
เมื่อเจ้าหญิงกุนตีได้รับการอธิบายพร้อมกับการให้ความมั่นใจเธอก็ตอบรับยอมเป็นของสุริยเทพ โดยไม่หวั่นกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา ในที่สุดพระอาทิตย์ก็มีความสัมพันธ์พิเศษกับเจ้าหญิงกุนตี เมื่อสำเร็จเสร็จสรรพสุริยเทพก็บอกกับเจ้าหญิงกุนตีว่าลูกชายของเจ้าที่เกิดจากข้าจะเกิดมาพร้อมกับของประทานจากข้าผู้เป็นบิดานั่นก็คือ กวจะและกุณฑลเด็กคนนี้จะเป็นเหมือนฉายาของข้าเด็กคนนี้ต่อไปจะเป็นนักยิงธนูที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นคนมีจิตใจดีงาม ชนิดไม่มีใครมาเทียบได้เขาจะได้ชื่อว่าเป็นคนใจบุญสุนทานที่สุดในโลก เขาจะเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธคำร้องขอของใครก็ตามในเรื่องใดก็ตามแม้แต่ ข้าก็ขอให้เขาหยุดการให้บริจาคไม่ได้เขาจะเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจ ในตัวเองพอๆกับเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นชื่อเสียงของเขาจะดำรงอยู่คู่กับโลกนี้ตราบเท่าที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ยังโคจรอยู่คู่กับโลกพอพูดจบสุริยเทพก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าหญิงกุนตี เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น เพราะถ้าหากยังจำได้กรณีของพระนางสัตยวดีที่ให้กำเนิดฤาษีวยาส โดยมีฤาษีปราศรเป็นพ่อนั้นก็ให้กำเนิดลูกแล้วตัวเองกลับมาเป็นสาวพรหมจรรย์อีกครั้งหนึ่งแต่งงานใหม่ มีลูกกับสามีคนใหม่ กรณีของเจ้าหญิงกุนตีก็เช่นกันในระหว่างนั้นเองเจ้าหญิงกุนตีก็ให้กำเนิดเด็กชายคนหนึ่งโดยไม่มีใครล่วงรู้เจ้าหญิงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับนางแล้วยังอ่อนเยาว์เกินกว่าจะทำหน้าที่เป็นแม่คนและที่สำคัญนางยังรู้สึกอับอายกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยเจ้าหญิงมองผ่านหน้าต่างออกไปมองไปที่แม่น้ำสายน้ำยังไหลเอื่อยอย่างที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้แต่สำหรับเจ้าหญิง กุนตีในยามนี้หัวจิตหัวใจของนางถึงกับเต้นรัวด้วยความระทึกใจ ในที่สุดนางก็ตัดสินใจนางจัดการกับเด็กที่เกิดมาด้วยการใช้ผ้าไหมห่อตัว น้ำใส่ในตะกร้าที่ทำด้วยไม้แล้วอุ้มไปยังริมแม่น้ำเมื่อถึงแม่น้ำนางได้ลอยตะกร้าที่มีเด็กน้อยอยู่ลงไปในแม่น้ำแล้วรีบเดินทางกลับมายังที่ประทับ โดยไม่ให้ใครพบเห็นและจากหน้าต่างห้องที่ประทับเจ้าหญิงกุล ที่เห็นแต่เพียงตะกร้า ที่มีทารกน้อยค่อยๆลอยห่างออกไปห่างออกไปทีละน้อยจนลับสายตาในที่สุดสำหรับนางแล้วภายในจิตใจเต็มไปด้วยความรู้สึกเจ็บเสียดแน่นหน้าอกด้วยความทุกข์ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้กับชีวิตของเด็ก น้อยที่ล่องลอยไปตามสายน้ำ โดยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้น้ำตาของเจ้าหญิงกุลที่หลั่งออกมาด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งในที่สุดนางก็ยกมือแล้วชูขึ้นไปยังพระอาทิตย์ก่อนจะพูดว่าสุริยเทพข้าได้ทำสิ่งที่อยุติธรรมต่อเด็กอันเกิดจากท่านและข้าขอให้ท่านช่วยคุ้มครองมิให้มีภัยอันตรายใดๆมากล้ำกลืนต่อเด็กน้อยผู้น่ารักคนนี้ด้วยเถิด ในเวลาเดียวกันพระนางกุนตีก็พูดกับลูกที่กำลังลับหายไปจาก สายตาว่าแม่ขอให้เจ้ามีอนาคตอันสดใสเทวีแห่งสายน้ำจะคุ้มครอง เจ้าจะไม่ตายเทพเทวดาบนสวรรค์ จะให้การปกปักรักษาเจ้าในอนาคต ข้างหน้าแม่คงจะมีโอกาสได้พบกับเจ้าอีกและแม่จะจำเจ้าได้จากกวจัก และ กุณฑลที่เจ้าประดับตัวไว้ตั้งแต่กำเนิดส่วนสตรีที่พบและเลี้ยงดูเจ้าจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีและเลี้ยงดูเจ้าเยี่ยงบุตรของตัวเองสตรีผู้นั้นจะเป็นผู้ได้เห็นเจ้าเจริญวัยจนเป็นหนุ่ม และนางจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก คนหนึ่งแต่สำหรับข้าจะเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายที่สุดข้าไม่มีโอกาสได้ เป็นแม่ของเจ้าขอให้พระผู้เป็นเจ้าอวยพรให้กับเจ้าด้วย เด็กน้อยลูกคนแรกของข้า การผ่านเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าหญิงกุนตีเปลี่ยนจากเด็กสาว ที่เคยหัวเราะอย่างเริงร่ากลายเป็นสตรีที่เคร่งขรึมอมทุกข์ไปในบัดดลวันเวลาแห่งการเป็นเด็กสาวที่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทุกวันมีแต่เรื่องสุขใจได้ ผ่านไปแล้วสำหรับเจ้าหญิงกุนตีในตอนนี้ไม่ว่านางจะเดินหรือนอนหลับ สิ่งที่นางเห็นก็มีเพียงสิ่งเดียวนั่นก็คือตะกร้าไม้กับผ้าไหมและเด็กน้อยที่ ห่อหุ้มอยู่ใต้ผ้าไหมที่มีเครื่องประดับสำคัญคือกวจะและกุณฑลที่ส่องแสง แวววับราวกับรัศมีของพระอาทิตย์ผู้เป็นพ่อ